ดูดิ โอ้ยหอมดิหอมขึ้นมานี่
พูดถึงว่ามันก็แบบเป็น signature ดีนะ
ให้ดม
อืมได้กลิ่นเลย
อืมไง
พี่อยู่ได้กลิ่นไหมครับ
ว่ามันอร่อยจริงเปล่า
รสชาติเป็นไงอ่ะเล่าให้เล่าเล่าดิ
นี่เขาเปรียบเทียบด้วย พี่ชาติกินกาแฟเปล่า ตั้งร้านเรียบร้อยโอเคโอ้โหฝุ่น มามามาปัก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 เดี๋ยวปั่นก่อนเดี๋ยวบดกาแฟแป๊บเดียว
ต้องปั่นด้วยเหรอ
ฮะ
อ้าว
ผ้าเกิงผ้ากองพร้อมนี่เอาไว้ใช้ในการกรองความหอมของกาแฟเนี่ยเวลาต้มขึ้นมาเนี่ยมันต้องบดบดเสร็จผ่านการกรองปุ๊บอร่อยบด
ต้องบดแล้วบดแล้วก็ต้องใช้ไฟ
ใช่ดิ
โอ้ตายแล้วค่าไฟเดือนหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ด
พี่ชาติ ตัวไปเอาปลั๊กให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะบดกาแฟ
เอาปลั๊กทำไมไม่ต้อง เปลี่ยนเถอะเชื่อเขา
เปลี่ยนอะไร
เดี๋ยวจัดให้
มันบดอือหือ
เดี๋ยวดู
มันต้องใช้เครื่องบด
วิธีเขา เดี๋ยวดูวิธีเขาเดี๋ยวใช้ของเขานี่เดี๋ยวมา
Five minutes later.
เอ้า
มาอย่างเงี้ย
เอ้า
เฮ้ยอะไรเอาครกมาทำไมไม่กินน้ำพริกกินกาแฟ
นี่แหละเครื่องบดกาแฟมนุษย์ยุคหิน
เครื่องบดอะไร เครื่องบดบ้าอะไรก็เห็นว่ามันคือครกตำน้ำพริก
แข่งกันไหมแข่งกันไหม
เอาวะล่ะ
อะดิของเขาอร่อยฝ่าอยู่แล้วอะไรที่มันใช้เครื่องมันไม่อร่อยหรอกเหมือนน้ำพริกที่แม่ตำอ่ะ
เดี๋ยว มัน ทำไม
แม่ตำกับแม่เอาไปปั่นอะไรอร่อยฝ่า
ตามมาเลยกว่า
เห็นไหมกาแฟก็เช่นกัน
มันไม่เหมือนกัน
ตำอร่อยกว่าสวัสดีก่อนเลยดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนเราเข้าสู่ BO YOSHI Channel เลยวันนี้บันเจิดแบบบันเจิดจริงเห็นคุณลุงเขาทำมาแล้วอยากจะทำมั่ง
ต้องขอบคุณคุณลุงนะคะที่เราไปเห็นมา
ขอบคุณครับ มีไอเดียใช่
ไอเดียเขาบอกว่าคุณลุงเนี่ยเขาเคยอยู่ในร้าน
ถูก
อยู่ในร้านกาแฟหรืออะไรนี่แหละแกทำงานมาแล้วแกก็มาแบบว่าไม่มีทุนแล้วแกก็คิดว่าเอิม
อืม <laughs> เออ
adapt ว่าในการบดกาแฟอ่ะมันก็คือการเอาไปบดอ่ะ
ถูก
แล้วทำไมเราก็ตำก็ได้นี่แล้วมันได้ถึงความแบบความละเอียดความคลาสสิกความหอมอะไรอย่างนี้ด้วยเขาบอกว่ามันดีกลิ่นหอมกว่าเครื่องบดแบบนี้อีก
ถูก อ่า เออ อืม เออเห็นไหม
เหมือนแค่คงก็คงคล้ายๆแบบที่ตัวบอกอะน้ำพริกเวลาตำ
เห็นไหมตำแม่ตำอ่ะ
อร่อยกว่าเอาไปเครื่องบด
ใช
มัน่ได้แบบ feeling ในการบี้บดขยี้ของสาก
เออถูก จริง
อารมณ์ในวันนั้น
ใช่
อ่ะเอาเป็นว่านะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำตามคุณลุงเลยว่า
เออ
กาแฟหิน
<laughs> กาแฟโคกหิน
กาแฟ กาแฟครกหิน
เออ
บดแบบนี้นะคะหินศิลาด้วย
ศิลาแรงด้วยนี่มาอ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 ่างศิลาเลยนะ
ทุบด้วยนี่ดีไหม
ขมับแม่ง
อ่ะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันเรามาลองชิมกันเลย
เออ
กาแฟครกหินเนี่ยจะอร่อยเท่ากาแฟเครื่องบดหรือเปล่า
เออ ลอง ตัว
ใช่แค่นี้ใส่เครื่องบด
พอของตัวมันแป๊บเดียวไม่ต้องไปดูหรอกดูของเขาดิฟะ นี่
ให้พอถ้วยอ่านี่นี่ได้
อุ้ยเฮียเยอะไปปะเนี่ยเนี่ย อุ้ยเอาเรื่องนะอืมอันนี้น่าจะเยอะไปด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยมาว่ะ
ก็ไม่นานนะ
ตามมา ทางนี้ไอ้โดนั่งลง เฮ้ยแม่ดูดิ
เฮ้ยท่านั้นไม่ดีนี่มึงต้องนั่งท่าแม่นี่นะ
อาเซียอาเซียไหนดูดิ
นั่งท่าแม่นี่
นี่
นี่
นี่ โห
โอ้โห
เฮ้ยแล้วสากมันจะหายเข้าไปป่ะ
ใครถอดรองเท้าอีกแล้ววะเหม็นชิบหายเลย
เฮ้ยตัวมันต้องละเอียดเยอะไหมอ๋อมันแล้วแต่เบอร์มันแล้วแต่เบอร์ด้วยนะ
ละเอียดเลย ใช่ใช่แล้วแต่เบอร์
แต่จริงๆเขาว่าละเอียดมากก็ยิ่งเข้มข้นมากใช่ป่ะ
มีอยู่ต่ำ
ใช่ยิ่งละเอียดยิ่งเข้มข้น
แล้วน้ำก็จะผ่านช้าใช่ป่ะอืม
อืม มันยิ่งละเอียด
ใช่แล้วก็ถ้ามันอย่างเงี้ยมันก็จะความเข้มข้นมันก็จะน้อยใช่ป่ะอือหือดูดิ โอ้โหหอมดิหอมขึ้นมานี่
พูดถึงว่ามันก็แบบเป็น signature ดีเนาะ
ให้ดม
อ่ะอ่ะ
อืมได้กลิ่นเลย
อืมไง
นี่อยู่ได้กลิ่นไหมครับ
ลองดมสิ
โอ้อย่าเลียนะลูก
กินอะไรกินอะไร
<laughs> เดี๋ยวมันมันขม
กลิ่นอะไรลูก
กินอะไร
อ๋อให้ให้ตามให้ตาม ไปให้พ่อดูดูพ่ออยู่ไหน
เดี๋ยวให้ไปชิม ให้ชิมก่อนแล้วเดี๋ยวให้บอกวิธีทำ
อ๋อ คางคกก็ด้วยนะ
ใช่
โอเค
ไหนอะของตัวมันเป็นยังไงเนี่ยอ๋อเบอร์อะไรอะเบอร์อะไร
นี่ เบอร์สาม
โอ้ย
เอาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเลยละเอียดหน่อย
อ่ะละเอียดหน่อยใช่ไหม
แค่แค่นี้กดเปิดสตาร์ทเครื่องข้างหลัง
อันนี้คือแบบเดิมเดิมเดิมๆไม่ลงมั่งลงมั่งไม่ลงมั่งก็ตกมั่งใช่ไหม
แค่นี้ ใช่ไม่มีอะไรสิ
เอาละโอเคไหนดูสิดูสิดูสิ โอ้ต้องเคาะต้องเตือนตลอดเลยฟุ้งเลยไหมโอ้โห
โว้ดูดิความละเอียดละเอียดกว่าของตัวอีกนะ
โอ้โหมันเป็นไอ้นี่เลยอ่ะ
เป็นผงเลยเพราะว่าอันนี้มันเบอร์หนึ่ง
โอ้ โอ้
เบอร์ละเอียดจัดเลยอะ
รอ
ไปะเดี๋ยวต้องบอกว่าคุณลุงเพชรคุณตาอายุเจ็ดสิบปีนะแกอายุเจ็ดสิบปีเลย
อืม อืม อ่าฮะ
เออแล้วแกก็บอกว่าเครื่องบดแล้วก็เครื่องทำกาแฟมันมีราคาแพงแกอยากจะมีธุรกิจของตัวเองแกอยู่ตรงข้ามแถวๆศาลากลางเมืองกาญเอง
อืม อ่า อืมเออ
นี่มาดูวู้
ไม่ต่างนะ
ไม่ต่าง
ไม่ต่างนะ
อุ้ยแต่นี้มันสีเข้มกว่าว่ะเออละเอียดกว่าเดี๋ยวให้ดมความหอมดีกว่า
โคกละเอียดกว่าด้วยเนี่ย ในครกหอมกว่าแน่นอนดูทรงแล้ว
อ่ะเดี๋ยวให้
ดูดิดูดิไม่ต่าง ต่างไหม
หืมต่างว่ะพี่ชาติลองดมอันนี้มันเป็นความแบบ
เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
มันถูกกระแทกออกมา
เออมันเป็นความแบบ
อือหือ
เค้นมันเป็นเค้นออกมา
อันนี้หอมกว่าเยอะ
อันนี้จริงอะตัว
จริงป่ะ
อันนี้
ลองกิน
อือหืออันนี้มีกลิ่นเปรี้ยวด้วย
มันเหมือนเป็นเป็นแค่
เฮ้
จริงอ่าอ่าไม่เชื่อ
มีรสเปรี้ยวด้วยเหรอ
อันนี้มันเหมือนเป็นการเค้นออกมา
มี
อืม
แบบ
ใช่อันเนี้ยอันนี้หอมกว่าเยอะ
บี้ออกมา
อย่าไปอวยลุงเขามากสิ
ไม่ได้อวยเรื่องจริงอ่ะมึงโดนมันนั้นกันอ่ะปั๊บ
อารมณ์ มันฟุ้งๆมันแบบเหมือนตีอ่ะ
เป็นไง เออใช่หายใจ
อืม
มันต้องล้างจมูกก่อนนะ
ทิ้งด้วย อ่ะเป็นไงอันนี้ได้กลิ่นหอมของกาแฟ
อืม กลิ่นน้ำพริกบานเลย
ไม่ใช่
อารมณ์คนละอารมณ์
อืมกูว่าอันนี้อร่อยกว่า
ใช่ไหมหรือว่าเราคิดไปเองวะ
ไม่เรื่องจริงเรื่องจริง อ่ะไปให้แม่ดมก่อนให้พ่อดมก่อนไปเพราะว่าหลายๆจมูก
กลิ่นไม่เหมือน
กลิ่นไม่เหมือนกันนะ
หลายๆจมูก
เมล็ดกาแฟเหมือนกันแค่บดคนละแบบเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา
ใช่
ลองทำเลยกว่า
กลั่นมาเป็นกาแฟก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ใช่ ถูกต้อง
ลุงเพชรเนี่ยเขาสุดยอดแค่ไหน
นี่อย่าหาตั้งนานถุงเท้ากูว่าไปแล้วไปไหน
นี่ของไม่อยู่
ไป ไปต้มน้ำกันเฮ้ย
<laughs>
มาพร้อมแล้ว
ไอ้หนู เอาอะไรก่อนดีอ่ะลูกรู้อยากได้อะไรลูก
เอาครกเลยก็ได้ค่ะ
โอ้โหครกเลยลูก
นี่นะคะครกหินแบบสไตล์ลุงเพชรนะคะ
นี่ใส่ไปเลยนะลูกนะ
ใส่ลงไปเลย
กี่ช็อตลูกกี่ช็อต
สองสองสองค่ะ อ่า
เอากี่ช็อตครับ
นั่นเลยค่ะ
อีกสักหน่อยลูกนะแถมให้แถมให้อืมลุงว่าฝามันเล็กไปหน่อยลูกนี่เลยแล้วกันลูก
ช้อนเลย
นะละ
หอมขึ้น
เฮ้ยหอมว่ะเออหอมจริงๆด้วย เอาละเดี๋ยวลุงจะทำการโปรยน้ำร้อนแล้วนะลูก
เอาเลยค่ะ
มั่นใจกับแก้วเฮียเนี่ยเหรอลูก
มั่นใจค่ะ
ไม่ระเบิดนะลูกนะ
ไม่นะมั้งคะ
ไม่ละมั้งคะ
อืม
ลุงลุงลุงเคยใส่แล้วบุ้งเลยนะลูกนะ
นี่ นะแช่ไว้หน่อยแช่บ่มบ่มไว้หน่อยบ่มไว้หน่อย
หืม บ่มบ่มบ่ม
นี่
ให้ตายเถอะลูก
โอ้โหเข้มข้นมาก
โอ้โห นี่ตาเหลือกไปเจ็ดวันเลยลูกนะเนี่ย
ยายอยากจะแข็งทั้งคืนลูกตาเนี่ย
ลองชิมดูสิ อ่าแม่ลองชิมดูดิ
หวานไหมอ่ะ
อุ้ยหวานอะไรเรากาแฟพวกนี้เขาไม่กินหวานกัน
แม่ลองชิมดิ
มันร้อนเดี๋ยว อร่อยไหมจ๊ะ
นั่นแหละ
ยังไม่เข้าปากเลยครับ
ขายเก่งจังเลยคนนี้
เป็นไงจ๊ะรสชาติของหินอ่าเดี๋ยวลองสูตรดั้งเดิมดูสูตรดั้งเดิม
อืม ได้ได้เหมือนน้ำเลย
อ่าฮะ
เหมือนน้ำเลยแสดงว่าไม่ไม่เข้มข้น
ถ่ายแล้ว
ไม่เข้มข้นเออ
ไม่เข้มข้นใช่ไหม ทีนี้เรามาลองอ่าสูตร original บ้างนะตัวนะ
อ่าอันนี้คือบดบดเครื่องธรรมดา
อืม
ช้อนเดียว
อันอันนี้มันรู้สึกว่ามันกินง่ายมาก
เนาะกินง่ายอ่ะ
ใช่
อ่าอ่านี่
ไม่
สองช้อนเลยดิเอาให้เหมือนกันดิ
อ่า อ่าเหรอเมื่อกี้
เอาให้มันปริมาณเท่ากันดิคุณอย่าลำเอียงดิ
เนี่ยประ อ่ะประมาณประมาณนี้แหละ
เอออ้าว
เอาแล้วนะ
โอเคพอ
ไปด้วยกัน
แล้วเราก็ทำการ โซเลโซเล
ยิ่งถ้ายิ่งน้ำน้ำมันไม่ค่อยร้อนอ่ะ
ไม่ได้ปั่นร้อน
มันก็จะรีดน้ำกาแฟออกมาได้ไม่เท่ากัน
ถูกวิแต่ดูสีดิ
โหยเข้มกว่า
เป็นสีที่ต่างกัน
เข้มเข้มกว่านี้มั้ย
ไหน
อ๋ออันนี้อย่าง
รู้สึก
อ๋อ อันนี้ละเอียดน้อยกว่าแต่อันนี้บดใช่ไหม
อืม
อันนี้บดก็จะละเอียดเยอะกว่ามันก็จะออกเข้มกว่า
จริงเปล่าต้องลอง นี่ยกล้อ ยกล้อ
โอยัวที่สั่งไว้ได้ยังคะ
ไล่เลี้ยวไล่เลี้ยว
โอ้แล้วก็ไม่มีอะไร
โอ้โห
ไล่เลี้ยวไล่เลี้ยว
พ่อค้าทำไมไม่รู้จักเตรียมการ
ไม่เตรียมการเลยอ่ะ
อันนั้นคือ
ดูน้ำดูสีน้ำ
อ่ะลองชิม
ขอลองอันนี้หน่อย
อันนี้คือเครื่องบดธรรมดา
ลิ้นท้อง แต่อันเนี้ยบุญแล้วเพราะว่ามันนานกว่าอันเนี้ยเราไม่ใหม่เลยอ่ะ
ไม่ต่างเว้ย
เหมือนกันเลย
อืม
ไม่ต่างเว้ยพี่ลองดิ
แต่ก็เป็นกาแฟออกมาเหมือนกัน
เออพี่ชาติลองดิ
อ่ะพี่ชาติลอง
<coughs> ไม่ต่างเว้ย
อันนี้ครกหิน
<coughs>
เขาหินมีหินลงไปด้วยนะ
ดมกลิ่นหน่อยเสร็จยังครับ
อืม
แต่มันหอมดีอ่ะ
เป็นไง
มันหอม
เมื่อไหร่จะได้กินอ่ะ
อืม
<laughs> มันร้อน
<laughs> นี่จะเย็นแล้วนะ เป็นยังไง
โอ้โห
บาง
บาง
มันบางบอกแล้วบางเบา
จะบอกว่าจะพูดตรงๆว่าการชงแบบนี้มันก็จะไปให้เข้มเหมือนกับกาแฟเครื่องเครื่อง
มันไม่เข้มข้นเหมือนดิฟ
ใช่ใช่
กาแฟเครื่องละเป็นแสนไม่ได้หรอก
มาลองนี้
ไม่ใช่
มันรีดน้ำกาแฟออกมาบ่มมันไม่เหมือนกัน
แต่ แต่แต่แต่ถ้าดิฟอะมันจะแรงกว่ามันใช้แรงดันมันใช้แรงดัน
ใช่ไง ก็อันนี้มันเราใช้แค่น้ำร้อนเท
เออผ่านเฉย
โอ้
ไม่ต่างกัน
อันนี้เปรี้ยว
เหรอ
อันนี้ไม่เปรี้ยวเลยลองชิมให้ดีใช่
เห็นเลยใช่ไหมได้เลยใช่ไหม
อ่าความเปรี้ยวใช่ไหม
อันนี้เปรี้ยวเลยเนี่ย
อ
ขอืชิมบ้างดีกว่า
ม มา
จริงอะลองลอง
อ่ะอันนี้ครกใช่ไหม
โคก
กลิ่นกลิ่นก็ไม่เหมือนกันละ
อ่า
อันโคกกันให้ละมุนกว่า
อันนี้กลิ่นหอม
อ่า
ไม่ได้ลำเอียงนะแต่ความหอมอ่ะ
นี่ อ่ะ
มันหอมกว่า
จริงป่ะอ่าชิม
จริง
มันจะละมุนละมุนกว่า ให้ให้ลิ้นมันลืมรสสักทีก่อน เริ่มเหมือนกันแล้วเพราะว่ามัน
เริ่มเริ่มตีกันแต่จริงๆรสชาติก็ไม่เหมือนกันจริงเพราะกรรมวิธีในการบดไม่เหมือนกัน
ปนละปน อ่าฮะ อือฮึ
อันนี้ออกเปรี้ยวเลยเราต้องกินแล้วล้างลิ้นก่อน
ไม่เหมือนกัน อันนี้มันไม่รู้อะมันมีความแบบ
ความเป็นกาแฟ
อบอวลอะ
เอาไปให้คนที่ไม่รู้ชิมดีกว่า
เออ
นี่ ให้พ่อถามว่าอันไหนอร่อย
ถือไปเลยคู่เลย
อะตัวตัวตัวไป
อ่า
ไปยิ้มถือไป
Meanwhile, in our universe.
กาแฟรอบเย็นมาแล้วครับคุณพ่อ
คุณพ่อทำอะไรคะเนี่ยโอ้โห
ไม่ต้องกินเยอะนะ
ไม่ต้องอยู่กันแล้ว
กินแค่พอ
นี่แหละครับคือเทคนิคที่ดีที่สุดในการไล่นก
ครั้งที่แล้วไปยังไง
ไอสัตว์หมดไปเป็นร่วม
พันหนึ่ง
พันกว่าบาท
ไม่ได้เรื่องเลย
นี่
แม่งมาเหมือนเดิม
นี่ขนาดยังไม่กิน
นี่แหละตายังบอกว่าเดี๋ยวเจอสูตรกูนี่แหละครับ
ขนาดยังไม่กินกาแฟนะ
สูตรตายัง
ดีดขนาดนี้
ยังตัดขนาดนี้
นี่ค่ะตัดทิ้งแล้วเพราะว่า
พ่อ
กินกาแฟไปแล้ว
ชิมก่อนสองแก้วนี้อันไหนอร่อย
อ่ะ
ว่ากินมาละแก้ว
ไม่ให้จิบอึกเดียว
ให้ชิม
กินได้พ่อ
ว่าชิมไปละ
กินได้กินได้ไม่ใช่
จริง
แล้ว
กินได้ไม่ได้แกล้ง
แล้ว
กินได้จริงอันนี้สะอาดพ่อ
ไม่จะให้ชิมแต่ว่าเพราะว่าไหนอร่อยสองอันเนี้ย
กรรมวิธีทำมันต่างกัน
อ่า
นะ
อันนี้ไม่ได้เล่นอันนี้ไม่ได้เล่นอันนี้เล่นจริง
เออ เพราะว่ามีคนทำขายไง
เอาเอาหอมก่อนเอาเอาความหอมก่อนอันไหนหอมกว่า
มีคนทำขาย เมาอ้วกพอดี
ตาลอยแล้ว
เอาเอาอ่ากลิ่นอันไหนกลิ่นดีกว่า
เฮ้ย
ใส่นี้กินดีฟ้าเห็นไหม
ไงล่ะ แล้วทีนี้ชิมชิม
รสชาติ
รสชาติอันไหนรสชาติดีกว่า
เอาแค่อึกเอาแค่นิดเดียวพอนะพอจิบๆให้รู้รสอ่ะอยากรู้ ว่ามันอร่อยจริงเปล่า
รสชาติเป็นไงอ่ะเล่าให้เล่าเล่าดิ
มีข้อเปรียบเทียบด้วย
<laughs>
พ่อบอกคุณ
นานมาแล้วลูกเอ้ย
เออนานมาแล้วอ่ะลองอันนี้
กูเหนื่อยกูเหนื่อยพอทนละ
อืม
รสชาติเหมือนกัน
เหรอเหมือนเหรอ
เออแต่กินแต่กินอันนั้นแรงกว่า
นี่
หอมกว่า
เออจริงมีความรู้สึกประมาณนั้นเหมือนกัน
มันเขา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 เรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ชวนอ่ะ
ไม่ชวน
อ๋อมันไม่ชวนกิน
อืมมันกินแล้วจะไม่หันกลับมาอีก เออเนี่ย กลิ่นมันไม่ชวนเหมือนกับพวกอะไรอะอะไรอะไรที่เองซื้อกันน่ะเนาะ
นะอ๋ออเมซอนอะไรเงี้ยเหรอโอ้โหนี่เครื่องบด
เอ อพวกนั้นมัน
แพงเป็นแสน
เป็นแสน
เออพวกนั้นพอจิบเข้าไปแล้วมันอยากจะกลับมา
พ่อ
เครื่องบดสามแสนอย่างงี้
กินอีกอ่ะ ใช่แต่แต่ถ้าถามว่าแก้วอ่ะสิบยี่สิบก็โอเคอ่ะ
เนี่ยอ่ายี่สิบยี่ห้า
เออตอนเช้าๆใช่ใช่ใช่ได้ได้ได้
แต่พ่อเชียร์อันนี้
เออแต่กินดี
พ่อเชียร์อันนี้
ใช่
การบด
ใช่แล้ว
ของ
มีผล
อันนี้
ถูกต้อง
เหรอ
นั่นก็คือ
ทำไมบดยังไง
โชว์ไป
ผ่านจาก
เคี้ยว
ครกหิน
ตำใส่ครก
อ๋อ
ใช้ครกตำ
ใช้ครกตำ
อันนี้คือเครื่องบด
อ๋อคือคือคือบทธรรมชาติกับบทลงลงโรงงาน
ลงเครื่อง
อ่า
ใช่เพราะบทโรงงานมา
มันก็เหมือนตำน้ำพริก
ใช่
ละลายแม่น้ำ
น้ำพริกตำกับน้ำพริกปั่น
เออใช่เพราะว่าน้ำพริกน้ำพริกโรงงานก็คือมันไม่มีการมามาตำ
ไม่หอม อ่
อืม
เฮ้ย
เออ
า
มันประมาณนั้น
เพิ่งจะสังเกตว่ามันคนละสีด้วยนะ
ใช่คนละ
ใช่
ทำไมอ่ะ
สีให้พ่อดู
อ้าวพ่อมันคนละสีนะ
อันนี้จะบอกพ่อว่า
มามาจากอันนี้เดียวกันนะ
ถุงเดียวกัน
ถุงเดียวกันนะ
เห็นป่ะมันคนละสี
อืม
ตำสีมันให้ความสวย
แดง
อ๋อนี่ปั่น
กว่าสีนี้ อ่า
นี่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 
ต่ำ
อันนี้อันนี้เออครกมันเลอะพริกแกงนิดนึงมันก็เลย
เออ
มันก็เลยออกสี
ออกแดงๆหน่อย
เฮ้ยแต่พูดถึงว่าโอเคก็คือกาแฟโบราณนั่นแหละ
ใช่
ก็พูดง่ายๆว่าจะไปสู้อะไรอเมซอนอะไร
อ่าใช
อเมซอนเลย่อ่ะ
เงี้ย เออ
ไม่สน
มันไม่ได้หรอกเพราะว่าราคามันก็ต่างกันเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่
เดี๋ยวสองวันเดี๋ยวจะไปเขา
ไง
เขาทำเทียม
เขาทำเทียม
เออ
ไปทำไม
ไปไปกินกาแฟ
เปิดแล้วเหรอ
กาแฟเขาทำเทียม
ฮะ
เปิดแล้วเหรอ
ก็พ่อไปเปิดเนี่ย
ฮะ หนักนะ
อ่ะต้องบอกพ่อ
หนักหนัก
อร่อย
พ่อไม่รู้พ่อได้ดูโซเชียลหรือเปล่า
ทำไมเหรอ
ตอนนี้
อันเนี้ยเขามาจากลุงอายุเจ็ดสิบปี
อืม
เหรอ
เขาอยากมีร้านกาแฟเขาอยากสร้างรายได้
เกษียณแล้วอยากมีรายได้
อือฮึ
เขาก็เลยทำร้านกาแฟโดยบดด้วยครก
ครก
อ่าก็โอเคอะ
หิน
เครื่องอันนั้น
ภูมิปัญญา
ที่เมือง
อยู่ป่ะ
ชาวบ้านเครื่อง
กาญ
เครื่องบดแป้งอ่ะเอามาบดกาแฟหน่อยเด
อะไรอ่ะ เครื่องบดแป้ง
โม่อะโม่โม่งั้น
เครื่องโม่โม่แป้งอะ
อ๋ออยู่
โม่โม่แป้งข้าวเหนียวอะ
อยู่ อยู่อยู่อยู่
เออนะ อี พี หน้าเอามาโม่หน่อย
ใครอยากดู
แต่ลุงเพชรนะเขาขายแก้วละยี่สิบห้าบาทเองพ่อ
เหรอ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นอาชีพแล้วก็เป็น signature
ก็ก็มันก็น่าจะหอมกว่ากาแฟโบราณทั่วไปเพราะว่าเขาจะเป็น
หอมกว่า
อ่า
โรงงานใช่ป่ะอ่าดีเพราะไอ้นี่มันทำมือ
อ่า แล้วมัน
ใช่แล้ว
เนาะมันก็ได้คอนเทนต์
อืมใช่
ใช่แล้ว
อ่า
อร่อยฝ่า
เอาเป็นว่าใครนะคะผ่านไปที่แถวแถวกาญจนบุรีศาลากลางก็แวะไปชิมกาแฟบดหินของลุงเพชรอายุเจ็ดสิบปีตาเพชร
บดหินอะไรกาแฟโคก
กาแฟบดหิน
โคกหินเขาเรียกบดหินเหรอ
ใช่ใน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 ชื่อ
อ๋อแต่ของเราเป็นกาแฟโคกหิน
กาแฟบดหินนะคะของคุณตาเพชรอายุเจ็ดสิบปีไปอุดหนุนนะคะไปถ่ายรูปไปทำคอนเทนต์กันนะคะแก้วละยี่สิบห้าบาท
ทำมา
เดี๋ยวเราอาจจะไปด้วย
เอง
ก็ไม่แพงนะเพราะว่าทั่วไปมันก็ยี่สิบยี่ห้าใช่
เออ ใช่
ใช่
ไหมฮะเออนี่ของเขานี่ทำมือยี่ห้าบาทไปช่วยกันอุดหนุนเป็นความคิดดีๆ
อ่า ทำมือด้วย เป็นการสร้างอาชีพเอา
นี่
ใช่
เป็นว่าเดี๋ยวถ้าเราผ่านไปนะเดี๋ยวเราจะไปแวะอุดหนุนตาเพชรด้วย
แต่อย่างน้อยได้ข้อสรุปจากคนที่ไม่รู้ว่า
นะคะ หอม
ตำอร่อยฝ่า
กลิ่นหอม
ใช่
มันมีกลิ่นของความหอมขึ้นมาเอาเป็นว่า
เออ
อี พี นี้ลาไปก่อนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้
บาย
BO YOSHI Channel ด้วยค่ะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บายเห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อว่าเทคนิคของเขานี่ดี
สวัสดีค่ะ